ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ พระบางองค์แค่พกติดตัว ใครคิดร้ายกับเรา เจออาถรรพ์แรงจนต้องถอยแทบไม่ทัน มาพบกับพระพุทธรูปองค์นี้ คือพระที่แม้แต่ศัตรูยังต้องพ่าย พระที่มีชื่อว่าไพรีพินาศ หมายถึงผู้คิดร้ายต้องมลายหายไป ในราวปีพ.ศ. 2391 พระพุทธรูปองค์เล็กขนาดหน้าตักเพียง 33 เซนติเมตร ถูกผู้นิรนามนำมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะยังทรงผนวดอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร และนับตั้งแต่นั้นมา อริราชศัตรูผู้คิดร้ายต่อพระองค์กลับต้องพ่ายแพ้ภัยตัวเอง ไม่ใช่เพราะอำนาจอาวุธ แต่เพราะอำนาจของพระไพรีพินาศ พระองค์จึงถวายพระนามว่าพระไพรีพินาศ ศัตรูใดคิดร้ายย่อมมีอันเป็นไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2507 ขณะซ่อมพระเจดีย์ 96 ปีวัดบวร ได้ค้นพบหลักฐานสำคัญซ่อนอยู่ในองค์พระเจดีย์จารึกไว้ว่า ตั้งแต่ทำแล้วมา คนไพรีก็วุ่นวายยับเยินไปโดยลำดับ พระไพรีพินาศไม่ได้ใหญ่โต แต่ศักดิ์สิทธิ์จนคนไทยนับถือมาเป็นร้อยปี เป็นพระพุทธรูปศิลาขนาดย่อม ปางประทานพร แต่กลับเต็มไปด้วยพลังของการสะท้อนสิ่งชั่วร้าย พุทธคุณพระไพรีพินาศ ป้องกันศัตรู คิดร้ายคิดล้มล้าง ป้องกันภัยจากคนอิจฉา คนปองร้าย ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นและพลังงานด้านลบ เสริมพลังเมตตา ความสงบให้กับบ้านและองค์กร จึงมีความเชื่อว่าทุกบ้านทุกองค์กรควรมีพระไพรีพินาศไว้ปกป้อง เพื่อให้คนคิดร้ายพ่ายแพ้ คนไม่ดีหายไป เหลือไว้แต่ความสงบสุข คาถาบูชาพระไพรีพินาศ ก่อนสวดให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วจึงกล่าวคาถานี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คูเนหิธัมมาโนธานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมัง สังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามีโสทินา ส่วนพระไพรีพินาศรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็คือพระกริ่งไพรีพินาศพิมพ์บัวเหลี่ยมปี 2495 วัดบวรนิเวศวิหาร ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักแสนบาท แล้วแต่สภาพและความสวย นอกเหนือจากพระไพรีพินาศแล้วก็จะมีพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่ง ที่คนคิดร้ายศัตรูคิดไม่ดี แพ้ภัยตัวเอง หนึ่งในนั้นต้องมีเหรียญมนต์พระกาฬของหลวงพ่อกวย มนต์พระกาฬคืออะไร ทำไมแม้แต่หลวงพ่อกวยยังไม่อยากให้ใครรู้มากนัก ในสายพระเวทอาถรรพ์ไทยมีวิชาอยู่สายหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเปิดเผย มนต์สะท้อนกรรม ที่เรียกว่ามนต์พระกาฬ หรือในอีกชื่อหนึ่ง มนต์มหากาฬ ต้นตำรับของวิชานี้ในยุคหลัง ผู้คนรู้จักจากหลวงพ่อกวย ชุตินทโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ได้รับความเคารพศรัทธาสูงสุดในสายวิชาอาคม และหลวงพ่อกวยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ท่านที่มีมนต์พระกาฬอยู่ในมือ แต่ท่านไม่เคยแนะนำให้ใครศึกษา เพราะหลวงพ่อรู้ว่า มนต์พระกาฬคือองค์การสาปแช่งที่รุนแรง ไม่ใช่ใครก็ใช้ได้ เพราะมันแรงถึงขั้นสะท้อนกลับทันที ใครคิดร้ายโดนทันที คิดร้ายมากโดนมาก คิดร้ายน้อยก็โดนน้อย หลวงพ่อกล่าวไว้ มนต์นี้จึงอยู่ในกลุ่มวิชาอาถรรพ์เวทที่ต้องมีจิตมั่นคง ศีลบริสุทธิ์ และใช้เฉพาะเพื่อปกป้องเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นหรือสะใจใดๆ เพราะถ้าใช้ผิด เวรจะย้อนกลับทันที บาปจะกินหัวไม่รู้ตัว หลวงพ่อกวยใช้มนต์พระกาฬปลุกเสกพระเครื่องของท่าน เพื่อให้วัตถุมงคลมีพุทธคุณในการป้องกันภัย เปรียบเหมือนหนอนบุ้ง มันไม่ทำอะไรใครก่อน แต่ถ้าใครไปแตะมัน มันจะทำให้แสบคันไปทั้งตัว วิชานี้หลวงพ่อสอนว่า อย่าหลง อย่าโกรธ อย่าโลภขนาดนั้น ของแบบนี้ต้องมีจิตใจดี มีเมตตา มีขันติ ถ้าคุณไม่ใช่คนดีจริง อย่าคิดใช้มนต์พระกาฬเด็ดขาด เพราะจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณก่อนที่ศัตรูจะเป็นอะไรเสียอีก ทำไมหลวงพ่อถึงไม่อยากให้เผยแพร่ เพราะมันเป็นดาบสองคม ใช้ป้องกันได้จริง ใช้ผิดอาจถึงตาย คนที่ใช้มนต์นี้ต้องผ่านพิธีบวงสรวงครูแรงมาก ต้องตั้งจิตแน่วแน่เพื่อความยุติธรรม ไม่ใช่เพราะความแค้น ถ้าใช้อย่างไม่สมควร วิญญาณผู้สาปจะกลายเป็นผู้รับกรรมเสียเอง สุดท้ายหลวงพ่อกลับสอนว่า ถ้ามีคนคิดร้ายกับเรา อย่าเพิ่งใช้มนต์ให้แผ่เมตตา ให้อภัย ให้พลังธรรมะนำหน้า ถ้าเขายังคิดร้ายอยู่ กรรมจะย้อนทันที และมนต์พระกาฬจะทำหน้าที่ของมันเอง โดยไม่ต้องสาปใครเลย พระเครื่องที่เกี่ยวมนต์พระกาฬ คือเหรียญมนต์พระกาฬ หลวงพ่อกวย ชุติงทโร วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท เป็นเหรียญที่ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกวย ส่วนด้านหลังเป็นยันต์มนต์พระกาฬ ราคาเช่าหาหลักหมื่นถึงหลักแสน การให้อภัยในทางธรรมะ คือการปล่อยวางความโกรธและความขุ่นเคืองที่มีต่อผู้อื่น รวมถึงไม่จองเวรและไม่คิดแก้แค้น การให้อภัยเป็นทานอย่างหนึ่ง เรียกว่า อภัยทาน ซึ่งหมายถึงการให้ความไม่กลัว ให้ความไม่ภัย การให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข และเป็นหนทางสู่ความสงบทางใจ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า อภัยทานัง อามิสทานังชินาติ แปลว่า การให้อภัยทานย่อมชนะเสียซึ่งการให้ทั้งปวง และโกทังคัตวา สุขขังเสติ แปลว่า ละความโกรธเสียได้ ย่อมอยู่เป็นสุข เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร การให้อภัยเป็นหนทางที่จะยุติความอาฆาตพยาบาท
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป